และวันนี้ครับเราจะมานอนกันที่โรงแรม Bubble ที่หุบเขาดาวเหนือ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นครับ วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดเชียงใหม่ จะไปนอนที่หุบเขาดาวเหนือ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามากันที่สนามบินแล้วสุวรรณภูมิ แล้วก็ก่อนเราจะบินไปเชียงใหม่ เราก็จะมารีวิวแอปพลิเคชันด้วย และนั่นก็คือ AOT Airport Application แต่ ซึ่งแอปนี้ครับเป็นของ AOT นะครับในคอนเซ็ปต์ที่ชื่อว่า AOT Digital Airport สนามบินมีชีวิตนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่คุณสามารถโหลดได้เลยในมือถือ ซึ่งความสามารถมันจะเยอะมากเพราะว่าแอปนี้มันจะเชื่อมต่อกับ IT ทุกอย่างที่อยู่ในสนามบินเลย ความสามารถหลักๆของมันคร่าวๆนะครับก็คือว่าเราสามารถ add flight เราจะบินได้ เวลา delay check in gate ไหนไป belt ไหนรับกระเป๋าตรงไหน แจ้งเตือนมีการเปลี่ยน gate แม้กระทั่งหาสถานที่ต่างๆที่อยู่ในสนามบิน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ธนาคารแลกเงินนู่นนั่นนี่มีหมดอีกฟังก์ชันหนึ่งครับที่จะรีวิวก่อนเลยคือเรื่องของการจอดรถตรงนี้มันทำให้เราเนี่ยเวลาบางคนเนี่ยขับรถมาจอดสนามบิน ส่วนใหญ่ชอบจำไม่ได้ว่ามันต้องจอดตรงไหนนะครับก็ต้องมาเดินวนๆหาเอา อันเนี้ยเราสามารถที่จะใช้วิธีการปักหมุดไว้ แล้ววันที่เรากลับเราก็จะสามารถมาหาได้นะเดี๋ยวเริ่มจากการนะครับหาที่จอดรถนะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับมันจะมีเขียน Find My Car เริ่มจาก Save My Car Location ก่อน save แล้วตอนนี้นะครับมัน save เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นตอนขากลับเนี่ยผมสามารถกดปุ่มตรงนี้ครับ Take me to my car ปึ๊บมันจะขึ้นเป็น map อย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ ซึ่งผมก็อยู่ตรงรถตัวเองอยู่แล้ว มันจะเขียนเลยว่า T1 level 4 เฮ้ย มันละเอียดมากนะ มันละเอียดมากนะ เท่านั้นครับ คุณก็กด route ครับ มันก็จะคำนวณว่าเดินกี่นาทีถึง ซึ่ง0นาทีครับ มันเขียนเพราะว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว สตาร์ทปั๊บปั๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราอยู่ตรงไหน ต้องเดินไปทางไหน อ๋อ มันจะขึ้น map ให้หมดเลย เอาจริงๆนี่ก็เพิ่งกดใช้เหมือนกันนะ แล้วก็จะมีเนี่ย terminal 1ซึ่งตอนนี้มี terminal เดียวนะครับ แต่มีเลเวลหลายเลเวลหน่อย โอเคนะครับ แล้วก็มี map อื่นๆนะครับ หานู่นนั่นนี่ได้ ทีนี้โอเค อันเนี้ยจบแล้ว ไอ้ส่วนที่ผมจะใช้จริงๆเนี่ยคือ add flight พอ add flight เสร็จใช่ไหมครับ flight จริงๆมันดู flight หมดเลยได้เนี่ย เห็นตรงนี้ไม่ต้องไปดูที่จอเลย แต่เราสามารถที่จะ add my flight ได้ถูกไหม my flight add my flight my flight ชื่ออะไรครับ CG 217นะครับ แล้วก็ใส่วันที่วันนี้วันที่ 23 มกราคมนะครับ แล้วก็จริงๆสแกน boarding pass ก็ได้นะ เสร็จปุ๊บ add ไปครับ loading เรียบร้อย บินด้วยบางกอกแอร์เวย์นะครับ ไปที่ CNX คือเชียงใหม่ ออกเดินทางนะคือเที่ยง 55 นะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะดูเช็คอินนะครับ row F gate A8 เนี่ยครับ บอกหมดเลย ดูแม้กระทั่งกระเป๋าได้ด้วย อ่ะ take me to check in row อันนี้ผมจะให้เขาพาไปจุดเช็คอินงั้นเดี๋ยวเราไปเช็คอินครับไป ดึงเมื่อกี้ครับเช็คอินเรียบร้อยนะครับ map มันจะนำทางเรามาถึงตรงเช็คอินเลย แล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Security and Immigration ก็คือมันสามารถจะเช็คได้ว่าข้างในเนี่ยมันหนาแน่นแค่ไหน เพื่อเราจะได้กะเวลาถูก เดี๋ยวลองกดดูโซน 2 เนี่ย 21 นาที แต่ว่าโซน 3 แค่ 2 นาที มันเขียนอยู่ใน map เลย เพราะนั้น อ๋อ แต่นี่คือ International หมายความว่าถ้าคุณดูเสร็จอ่ะ คุณจะไปโซน 2ทำไรล่ะ ส่วนในประเทศโล่งทุกโซนจะแม่อุยสบายเลยอะเพราะนั้นจุดตรวจ Security นะครับงั้นเราจะไปโซนปล3ไปฮะ
ไปไงล่ะ
ตอนนี้ครับเข้า gate มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคือจริงๆเนี้ยมันสามารถกดดูได้เลยนะว่าเราจะต้องไปเข้า gate ไหน เดี๋ยวผมลองกดดูก่อนดู my flight นะครับมันจะบอกอยู่แล้วว่าโอเค อันเนี้ยตอนเนี้ยบางกอกแอร์เวย์ในตรงเวลานะครับ แล้วก็ gate A8 มันสามารถ take me to gate ได้เลย ก็คือ take me to gate นี่ A8 อยู่ตรงนี้เห็นแล้ว แล้วเราก็จะไม่มีทางหลงทางอีกต่อไป แต่ตอนนี้เรายังไม่ไป gate ครับไอตัวเนี้ยมันจะสามารถ take me to gate เสร็จปุ๊บบินไปถึงก็ take me to belt พาไปตรงจุดที่มันต้องใช้ได้ เวลาอยู่ที่เนี่ยครับร้านอาหารจุดแลกเงินอะไรต่างๆ อยู่ตรงไหนเนี่ยก็สามารถพาไปได้เหมือนกันนะ ก็คือ Facility and Service กดเข้าไปปึงโอ้นี่ไงมันขึ้นมาเป็นหมวดหมู่เลยครับว่าเราจะไปไหน
มีตั้งแต่โรงแรม อินเทอร์เน็ต Money Exchange ATM Priority Lane Toilet Tourist Information Mobile Charge
หาที่ชาร์จมือถือได้ด้วย ต่อไป lounge airline lounge ครับ เราจะไปเล้าของสายการบินไหน Bangkok Airways กดปุ๊บ แล้วก็ take me there ไปครับ ตาม map ไป ตอนนี้เราอยู่กันที่เล้าของ Bangkok Airways แล้วนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นคร่าวๆส่วนในเล้าเนี้ยมันจะไม่มีแจ้งเตือนกี่โมงแล้ว boarding แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าในแอปครับพอเรา add flight เราไว้แล้ว ในนี้จะเตือนเราเองถึงเวลาที่เราจะต้องไปหรือยัง เอาง่ายๆครับว่าแอปเนี้ยคำนวณแม้แต่เวลาถึงแล้วก็สายพานก็บอกหมดเลยครับว่าจะไปที่สายพาน 4 หรือมีง่ายกว่านั้นถ้าเกิดบางคนบินไปถึงแล้วใช่ไหมครับ เราสามารถที่จะต้องใช้ transportation เช่นที่นี่อ่ะมีตั้งแต่ AOT Limousine Airport Rail Link Bus Car Rental นะฮะแต่ผมเอา
อืม
Airport Rail Link แล้วกันเพราะคนน่าจะใช้เยอะเนี่ยไปตรงนั้นเสร็จปุ๊บ
อืม
คุณเลือกได้ว่าจากสุวรรณภูมิไปไหนอ่ะสมมุติว่าไปมักกะสันละกันไปต่อรถลอง
อันไหนลอง
calculate ก่อน มันจะบอกเลยครับว่าต้องไปลงไหนข้อมูลอะไรเป็นยังไง 5 สถานีแล้วบอกราคาด้วยว่า 35 บาท
นี่ บอกหมดเลยอ่ะ
เอาง่ายๆครับเมื่อมีแอปเนี้ยปุ๊บเรามาสนามบินก็จะไม่งงอีกต่อไป ก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับเนี่ยแอปนี้นะครับ AOT Airport Application ท้ายแล้วฮะสุดท้าย
แอปพลิเคชัน
AOT Reward มีแบบสะสมคะแนนนะครับ อย่างเช่นเนี่ยผมโหลดมาปุ๊บเนี่ยผมจะมีก่อนเลย100 point ซึ่ง100 point เนี่ยมันเอาไปใช้แลกของรางวัลนู่นนั่นนี่ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกคูปองส่วนลดต่างๆนะครับ ในแอปก็จะมีบอกหมดว่าร้านไหนมีโปรโมชั่นมีลดอะไรอยู่เงี้ย Car Rental เนี่ย discount 10%เพียบที่เราสามารถไปใช้ได้ ก็เข้าไปโหลดได้ครับใน App Store นะครับ Android ก็ไปกันที่ Play Store ก็ไปดาวน์โหลดกันนะครับ AOT Airport Application เราก็พร้อมที่จะเดินทางกันไปที่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างนี้เดี๋ยวรอให้แอปมันเด้งเตือนไป ถึงแล้วนะครับ รับกระเป๋ากันและมุ่งสู่หุบเขาดาวเหนือจ้ะ สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้ฮะ
สวัสดีค่ะ
เตรียมตัว
ระวัง
อ้าว ตอนนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ อยู่มานั่งคาเฟ่ก็กำลังจะไปตรงNorth Star Valley นะครับ หรือว่าภูเขาดาวเหนือแล้วนะครับ วิธีการไปนะครับต้องขับรถเนี่ยไปโซนนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าแม่ริมออกไปเกือบชายแดนนะครับ ต้องขับรถไปประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งประมาณ 45 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับไปจอดที่วัดเทพาราม
อ่า
หรือวัดโป่งแยงใน ไปจอดตรงวัดนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวที่โรงแรมโดยเขาเรียกชาวบ้านนะให้มารับเราขึ้นไป ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเขาหรือดอยสักอย่างเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องของเรามันเป็นห้องใหม่ด้วยที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาไปออกเดินทางได้ เอาละครับ เรามาถึงแล้วที่นี่คือวัดเทพาอย่าเสียงดังนั่นมันคือรถแดงคือรถแดงคือรถแดงเขาจะให้ลุงมารับนะครับ แล้วก็จ่ายคนละ40 บาทเพื่อขึ้นไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกันที่หุบเขาดาวเหนือไป โอเคครับ ก็จะมีค่าบริการคนละ40 บาทไปกลับนะครับ
10 นาที
10 นาที ไปแล้ว เราไปดูกันนะฮะว่าทำไมมันถึงขับรถขึ้นไปเองไม่ได้ ทางมันเป็นยังไงเหรอ นอกจากจะแคบแล้วก็ชันด้วยก็เลยคิดว่าคงไม่น่าให้รถทั่วไปเนี่ยขับขึ้นขึ้นลงลงมันอาจจะลำบากแล้วก็ทำให้แบบการสัญจรมันเป็นไปได้ยาก สวัสดีครับ ถึงแล้ว นี่คือวิวที่นี่ โอ้แล้วก็มีชิงช้าด้วย แล้วก็ชิงช้าเนี้ยไม่ได้เป็นชิงช้าที่ไปแล้วกลับนะครับ ไปอย่างเดียวส่งลงไปเลย
จะกลับมาแล้วก็ได้
เชิญเล่นครับ ก็พอมาถึงปุ๊บเนี่ยมันจะต้องรอเข้าห้องเพราะตอนนี้แดดมันยังแรงอยู่ก็เลยยังไม่ลงไป ห้องที่เราจองเนี่ยครับมันจะเป็น all include ก็คือหมายถึงว่าเราจะสั่งน้ำอาหารเนี่ยมากินก่อนได้ แล้วก็เราเป็นห้องดวงดาวที่ 11 เป็นห้องใหม่ห้องเดียวที่มีดินเนอร์เป็น private dinner กินข้างล่างแต่คนอื่นเนี่ยจะต้องขึ้นมากินข้างบนไฮโซปะล่ะและทุกบาททุกสตางค์ที่มาที่นี่ครับผมจ่ายเอง แต่อันเนี้ยเป็นห้องที่เป็นรวมอาหารเย็นแล้วก็อาหารเช้ามีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็มี private dinner ส่วนตัวแล้วก็มีมานั่งเนี่ยสั่งนู่นนั่นนี่กินได้
เออ
โอเค นี่ก็มี cinnamon เผาครับก็แต่เนี้ยอร่อยมากนี่กินแล้วสับปะรด
Passion fruit แล้วจุดนี่เป็น cinnamon จุด
ให้ดม cinnamon หน่อย
เหมือน <laughs> เป็นไวน์นี่เป็นโป๊ยกักโป๊ยกักที่มันอยู่ในพะโล้ไง
เฮ้ย จริงไหมเนี่ยที่เดินทางไปกับบ้านถังซัมจั๋งอะนะ
นั่นมันอะไรอะ
โอ้ยกาย นี่ก็บอกว่าประมาณ5 โมงเย็นเนี่ยจะพาลงไปห้องล่างแต่ว่าเนื่องจากวันนี้แดดไม่แรงมากเราก็เลยจะลงเลยตั้งแต่4 โมงแล้วก็เขาก็จะมีนะฮะทีมงานคุณภาพนะฮะมายกกระเป๋าให้ ก็ข้างล่างมันจะเป็นแบบทางเดินตามแนวเขาอะ
แล้วแนวเราล่ะ
พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ <laughs> อ๋อตรงนี้มีทางลงไปห้องนะห้องอยู่ตรงนี้แต่ว่า
มันมีหลายห้อง
เราไปตรงนู้นเป็นโซนที่เปิดใหม่ นี่คือดวงดาวที่ 11 นี่มีโอ้มีโต๊ะนี่คือไฮโซที่สุดแล้ว
สวยมาก ว้าว ปาโตเจีย
ขอแนะนำวิธีการเข้าใช้ bubble นะครับตัว
ครับ
bubble ของเรานะครับ จะอัดอากาศจากภายนอกนะครับ ผมเข้าภายในโดยตรง เราจะอัดอากาศเข้าตรงหัวเตียงนะครับ ผมทางเข้านะครับจะมีอยู่
ครับ
2 ทางซิปนะครับมีซิปด้านหน้ากับซิปด้านในนะครับ ให้ลูกค้าเปิดเข้าไปทีละซิปเปิดซิปด้านหน้านะครับ ผมเข้าไปปุ๊บนะครับปิดซิปด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดซิปด้านในสวิตช์ไฟก็จะมีอยู่3สวิตช์นะครับควบคุมตรงรอบ
แล้วก็ปิดโอเค
bubble นี้นะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับ
ครับอ๋อนี่ห้องน้ำนี่คือ Open Air นะฮะ สู่ความเว้งว้างอันไกลโพ้นนี่ครับนั่งที่กลางหุบเขา <laughs> และ นี่ครับ อาบน้ำแบบ พาโนรามา
ไม่ฉันไม่อาบแน่ๆอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอเอาอาหารลงมาเนาะโอเคครับขอบคุณนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเดียวครับห้องเบอร์ 11ดวงดาว 11 ที่มี space สำหรับกินข้าวแล้วเขาก็จัดดูดีจัดโต๊ะไว้ให้แบบโหยิ่งใหญ่อลังการไหมแกนะฮะนี่ก็คือห้องนะครับแล้วก็ห้องน้ำนะครับ Open Air สุดๆไปเลยเว้ยนี่นะครับโหยดีมากตรงนี้ถ่ายรูปแบบสวยแสงกำลังลงเลย ใช้วิถีท่ามกลางธรรมชาติครับ very good เดี๋ยวพาไปดูในห้องนะครับแป๊บหนึ่งไปเปิดซิปก่อน ต้องเปิดทีละเหมือนที่นี่มันต้องมีความอัดอากาศเข้าไปครับนะ
ใช่อุ้ยอุ้ยมีลมออกมาเลยอ่ะ ต้องปิดก่อน
เราก็ต้องปิดนะฮะเพราะว่าถ้าไม่ปิดอากาศมันจะออกนะครับ
เดี๋ยว
นั่นแหละครับเปิดอันต่อไปได้ครับเชิญครับ
อุ้ยมีลมออกมาเลยอ่ะ
ครับ ดูมดูมตะประจานเลย
เปิดเลย
คืนนี้น่าจะหนาวนะแล้วก็โคมไฟปึ๊บเปิดก่อนเลยมีปลั๊กไฟให้เสียบนะครับมีให้ใช้หมดเดี๋ยวพอดึกๆปึ๊บเนี่ยถ้าเราอยากกันแสงเนี่ยก็เอาอันนี้ลงแต่ว่าอย่างนี้สวยกว่าเราก็นอนไปมองไปเห็นห้องข้างๆก็เป็นโดมแล้วคืนนี้ก็อาจจะได้ดูดาวแบบ360 องศา เนี่ยผ้าเช็ดตัวมีให้น่ารักมากเดี๋ยวไปนั่งรอกินข้าวข้างนอกครับไป แนะนำอาหารหน่อยฮะ
อันนี้เป็นปลากระพงสามรสค่ะ อันนี้ต้มปรี๊ดกระดูกหมู
เจ๊จุ
อันนี้เป็นกุ้งทอดซอสมะขาม อันนี้คือซอสมะขาม และอันนี้คือสวนดอกไม้ดาวเหนือ
เฮ้ย
ข้างในเป็นแบบดอกไม้กินได้ มีอัญชัน
เฮ้ยสวยอะและเนี่ยครับหม้อนี้
อันนี้เป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ พราม และอันนั้นข้าว
และนี่ข้าวนะครับก็ทุกอย่างเรียบหรูดูแพงหมดมาเป็นอาหารมื้อนี้นะครับ
เขาบอกจะจุดเทียนก็เรียกเขาได้
คืออาหารจัดเต็มมากนี่แล้วเขาก็พูดว่าถ้าไม่พอนะครับโทรเรียกได้มีอีกแต่ว่านี่ก็ไม่น่าจะกินหมดนะครับก็เอาง่ายๆว่าตรงเนี้ย 8,900 ใช่ไหมครับอาหารก็เรียกได้ว่าจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่างทุกอันมีครบหมดแต่ถ้าเป็นห้องอื่นเนี่ยห้อง 3,500 3,900 เนี่ยต้องไปกินข้างบนเป็นที่กินอาหารของเขาแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นอันเดียวครับก็คือดาวดวงที่ 11เนี่ยเขาเพิ่งเปิดเลยเนี่ยที่จะได้กินแบบอย่างแบบจัดเต็มก็เรียกว่าหรูหราไฮโซหรูหรามาเห่าอะเราถึงเวลากินแล้วกินเถอะ โอเคครับ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่มก็ทุกอย่างมืดสนิทนะครับ อย่างที่เห็นนะ ก็นี่เป็นบรรยากาศข้างหลังนะครับ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยู่ก็คืออยู่กับเบียร์หนึ่งแก้ว แล้วก็บรรยากาศที่อยู่ในภูเขาทุกอย่างเงียบมากครับ มีแต่เสียงจิ้งหรีดร้อง แล้วก็มี bubble นะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนนะครับ แล้วคิดว่าตอนดึกเขาน่าจะดับไฟกันหมด พอดับไฟหมดเนี่ยน่าจะเห็นดาว ช็อตนั้นแหละ น่าจะเป็นช็อตที่ very good ที่สุด ไปนอนกันดีกว่า bye อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เช้าแล้ว ผมจะให้ทุกคนดู วิวตอนเช้า และนี่คือบรรยากาศยามเช้า เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวกันนะครับ ไปดูข้าวเช้าบ้างนะอ่ะ ออกประตูก่อน เขาใช้พื้นที่ได้ดีมากนะเพราะว่าที่เขามีแค่ตรงนี้เองอะแล้วก็เป็นเนินลงมีฝั่งนี้ด้วย มีหมาด้วยหมาต้อนรับ แต่ว่าข้างในสวยมากแบบเหมาะมานั่งถ่ายรูปเขาทำดีอ่ะนี่คือรอคอยกินอาหารนะครับว่าแบบอาหารเมื่อคืนก็อร่อยมากแล้วอะเดี๋ยวรอดูอาหารเช้า มาครับตอนนี้อาหารเช้ามาครบแล้วนะครับมีข้าวต้มทรงเครื่องมีไข่ต้มมีสลัดนี่ฮะผลไม้รวมจัดแบบอลังการมาก
มีข้าวเหนียวด้วยเช้า
แล้วก็มีน้ำ เนี่ยฮะมาชิมกันดีกว่า ถึงเวลาที่พวกเรารอคอยครับนี่คือการอาบน้ำกลางแจ้งจ้ะแม่จ๋าโอ้ยตายแล้วเพื่อไม่ให้รายการนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับเด็กเกินไปให้ดูเท่าที่มันสมควรจะดูได้ นี่ฮะนี่อาบน้ำครับแล้วก็เวลาเรามาเนี่ยครับอยากถ่ายรูปก็ตั้งกล้องอย่างนี้ไว้นะแล้วก็จะเห็นอย่างนี้ โอ้ยสบายๆเลยอาบน้ำก้าวป่าเจ้าเขาผมขออนุญาตนะฮะเอาหน่อยไป เราพร้อมจะอาบน้ำแล้วนี่คือท่ามกลางธรรมชาติเราจะเริ่มจากการที่ อุ้ยตึกตึกตึกอุ้ยร้อนร้อนน้ำร้อนดูวิวสิครับท่านตอนนี้เราได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งส่วนใดกับธรรมชาติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววิวหลังอ่าง ปะแปนแปน ปะแปนแปนแปนก็ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับเราควรมาทำอะไรอย่างนี้กันบ้างแม่ดีจริงๆอาบน้ำดีกว่าไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับข้างล่างนะครับก็ขากลับก็คุณลุงคนเดิมนี่ ไปส่งด้วยรถยนต์ขึ้นรถแดงขอบคุณนะครับขอบคุณครับโอเคขึ้นรถแล้วแล้วก็นั่งกลับไปลงที่วัดเหมือนเดิมนะครับเนี่ยบ๊ายบายก่อน ใช่เป็นคนญี่ปุ่น ถ้าไปโรงแรมญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะ bye bye จนกว่ารถจะหายไปอะรถบัสจะแบบมองไม่เห็นแล้วอะแต่ก็ที่ไทยก็ bye bye ก็น่ารักแหละไป เอาละฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่นะครับหุบเขาดาวเหนือหรือ North Star Valley เนี่ยก็จะมีห้อง 3,500 เป็นห้องแบบ bubble นี่แหละ แต่ว่าไม่มีอ่างอาบน้ำ3,900 มีอ่างอาบน้ำในตัวนะห้องน้ำ private แต่ว่าข้าวเย็นเนี่ยก็ต้องไปกินข้างบน ซึ่งก็ต้องจ่ายตังค์ซื้อต่างหากแต่อันที่ผมซื้อมาห้องดวงดาวที่ 11 เนี่ยจะเป็นห้องที่ราคา 8,900 ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะรวม private dinner เป็นโต๊ะแบบที่เราเห็นด้วยคือถ่ายรูปสวยมากและอาหารอร่อยมากดีมากนะครับก็ใครอยากมาเที่ยวนะครับก็มาได้เลยที่เชียงใหม่ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าจะตอนนี้จะบินไปไหนนะครับเพื่อให้ชีวิตเราง่ายขึ้น อย่าลืมโหลดอะไรฮะ AOT Airport Application นะครับผมซึ่งเป็นแอปที่สามารถทำให้เราเนี่ยดูได้แม้กระทั่งว่า
AOT
flight บินที่เราจะไป คือสามารถเช็คได้หมด แล้วก็มีแจ้งเตือนนะครับให้เราไม่ตก flight บินนะครับหรือว่าจะไปหาร้านอาหารนะครับหรือว่า facility ต่างๆในสนามบินเนี่ยหาได้ครบหมดทุกอย่าง หรือแม้แต่จอดรถนะครับจอดรถก็เช็คอินได้เหมือนกันทำให้ขากลับเนี่ยนำทางไปที่จอดรถเราได้โดยที่เราไม่ลืม คือในแอปเนี่ยครบวงจรเกี่ยวกับสนามบินของประเทศไทยนะครับก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับก็ต้องขอบคุณ AOT ด้วยนะครับที่สร้างแอปอย่างนี้ขึ้นมานะครับให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับวันนี้เราก็จะไปกันแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ
กด Subscribe
ครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีจ้า
Please don't let me down.